Reading for you วันนี้เสนอ
สัตตาวาสเก้า
คือภพที่อยู่ของสัตว์โลกเก้าพวก
หนึ่ง
พวกมีกาย นามกายต่างกันสัญญากำหนดหมายต่างกัน
มี
เหมือนพวกมนุษย์ เทวดาบางพวก เปรตบางพวกพวกมีกายต่างกัน
สอง
มีสัญญาอย่างเดียวกัน เหมือนเทวดาพวกพรหมผู้เกิดในภูมิปฐมฌาน สาม พวกมีกายอย่างเดียวกัน มีสัญญาต่างกัน เหมือนเทวดาพวกอาภัสระ จิตสว่างว่างใส สี่ พวกมีกายอย่างเดียวกัน มีสัญญาอย่างเดียวกัน เหมือนเทวดาพวกสุภกิณหะ รู้ทั้งสว่างว่างทั้งมืดมัว ห้า พวกไม่มีสัญญา ไม่เสวยเวทนา เหมือนเทวดาพวกอสัญญีสัตว์ไม่มีความรู้สึก หก พวกเข้าถึงอากาสานัญจายตนะ ความว่างไม่มีที่สุด เจ็ด พวกเข้าถึงวิญญาณัญจายตนะ ความรับรู้ไม่มีที่สุด แปด พวกเข้าถึงอากินจัญญายตนะ ความไม่มีอะไรไว้เลย เก้า พวกเข้าถึงเนวสัญญานาสัญญายตนะ กำหนดรู้หมดสิ้น ไม่ว่าสัญญาใดๆอื่นๆ ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ โปรดกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ พบกันอีกครั้งในคลิปต่อไป เจริญธรรม สำนึกดี มีใจไร้ทุกข์ทุกท่านค่ะ